บางคนอาจจะยังไม่รู้ Easter egg ใน The Movie Stampede นั้นมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเอสพี่ชายร่วมสาบานของลูฟี่และซาโบอยู่ โดยถ้าใครได้สังเกตจะเห็นใบประกาศจับของเอสอยู่มุมกล้องในช่วงแรกๆ นับว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เราเห็นใบค่าหัวของเอสหมัดอัคคีได้ชัดขนาดนี้ และจากนั้นช่วงท้ายของ The Movie ทุกคนจะสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าแอนที่เสกเอสในร่างไฟให้กับซาโบขึ้น แล้วผู้หญิงคนนี้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเอสหมัดอัคคีกันแน่ล่ะ เพราะถ้าเราได้ย้อนไปอ่านมังงะ chapter ที่ 551 โปรตุกัสดีรูทเคยกล่าวไว้ว่าโรเจอร์ได้พูดก่อนเอสจะเกิดว่า ถ้าเป็นลูกผู้หญิงให้ตั้งชื่อว่าแอน ถ้าเป็นลูกผู้ชายให้ตั้งชื่อว่าเอส แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสองคนยังเกิดวันที่เดียวกัน คือวันที่ 1 มกราคม เหมือนกันอีกด้วย และสุดท้ายเลยสองคนนี้ก็มีกะบนหน้าเช่นเดียวกัน และ The Movie นี้ก็ยังเป็น The Movie ที่ปิดท้ายได้สวยสุดๆ กับตอนที่ผมตั้งชื่อให้ว่าอัคคีของสหายที่ล่วงลับ ผู้สร้าง The Movie นี้ก็คือคุณคุโรอากิ โคยามะ และ The Movie Stampede นี้นั้นก็สร้างรายได้ไปทั้งหมด 5.37 ล้านบาทไทย วันฉายในไทยก็คือวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2562 ระยะเวลาคือ 1 ชั่วโมง 41 นาที ผู้คนในพันทิปส่วนมากมักจะบอกว่า The Movie นี้ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ แต่สำหรับผมที่ชอบสามพี่น้องอยู่แล้ว ก็ต้องบอกเลยว่า reaction ตอนดูอยู่ในโรงถึงกับน้ำตาคลอเบ้ากันเลยทีเดียว และสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มดูวันพีซมาเห็นคลิปนี้แล้ว ก็อย่าลืมรีบตามพวกเรามานะ เพราะวันพีซนั้นเหลือไม่กี่ปีก็จะจบแล้ว และตอนนี้ฉบับมังงะก็ spoil กันไม่หยุดไม่ยั้ง
ไว้เจอกันนะ ลูฟี่
ตอนนี้ละพวกเราเพ่นเลย
約束する。俺は絶対に死なねえ。